ยินดีต้อนรับสู่ช่องมาฟังนิยาย Chanel กับเรื่องศิษย์พี่ใหญ่ของข้า เมื่อหลี่ฉางโซ่วอนำหลิงเอ๋อมาลงตรงหน้าหอไปฝาน ผู้คนมากมายหลายร้อยคนก็ได้มารวมตัวกันที่นี่แล้ว จากระยะไกลนั้นหลี่ฉางโซ่วเห็นบุรุษหนุ่มและสตรีสาวสวมชุดคลุมเต่าและกระโปรงยาวกำลังพูดคุยและหัวเราะกันอยู่ที่นี่อย่างมีความสุข พวกเขาส่วนใหญ่ล้วนดูดีในขณะที่มีไม่กี่คนเท่านั้นที่ดูย่ำแย่ ที่แห่งนี้ก็มีผู้บำเพ็ญหญิงพอๆกับผู้บำเพ็ญชายส่วนใหญ่ล้วนดูงดงามและมีรูปร่างเพรียวบางซึ่งอาจกล่าวได้ว่าพวกเขาทั้งหมดล้วนงดงามในรูปแบบแตกต่างกันไปทว่าก็ยังมีเพียงไม่กี่คนที่มีความโดดเด่นเป็นพิเศษดุจกระเรียนในฝูงไก่ดังดวงจันทร์ที่ส่องสว่างไสวท่ามกลางเหล่าดวงดาราธรรมดา ตัวอย่างเช่นหลานหลิงเอ๋อที่อยู่ข้างๆหลี่ฉางโซ่วผู้นี้ นั่นหลิงเอ๋อแห่งยอดเขาหยกน้อยใช่หรือไม่นางยิ่งงดงามมากขึ้นเรื่อยๆว่ากันว่านางมีคุณสมบัติที่ดีมากเช่นกันนางเพิ่งเข้าร่วมสำนักของเราได้สิบปีแต่ก็อยู่ในระดับหลอมรวมปราณขั้นแปดแล้วและกำลังจะทะลวงฝ่าเข้าสู่ขอบเขตสร้างปราณวิญญาณเทพในไม่ช้านี้ ข้าได้ยินมาว่ามีผู้อาวุโสที่ต้องการจะรับนางเข้ามาในขณะที่พวกเราที่เหลือหาได้โชคดีเช่นนั้นไม่ แล้วคนที่อยู่ข้างๆนางเป็นผู้ใดกัน อศิษย์พี่ของนางดูเหมือนว่าจะมีคนไม่มากนักบนยอดเขาหยกน้อยคนผู้นี้ดูเหมือนจะไม่ได้อยู่ในสามร้อยอันดับแรกของสำนักข้าจึงไม่ได้ใส่ใจเขาสักเท่าใด ข้าจำได้ดูเหมือนว่าเขาจะมีนามเต่าว่าหลี่ฉางโซ่ว ความจริงแล้วนามเต่านี้ก็ดูเรียบง่ายธรรมดาและมีเอกลักษณ์อย่างยิ่ง อย่าเที่ยวพูดถึงศิษย์จากยอดเขาอื่นลับหลัง จงประพฤติตัวให้ดี หากผู้อาวุโสของสำนักได้ยินเช่นนี้พวกเขาจะคิดว่าคนจากยอดเขาของเราอ่อนด้อยการอบรม ทว่าความจริงแล้วเสียงกระซิบพูดคุยกันเหล่านั้นดังก้องเข้าไปในหูของหลี่ฉางโซ่วแต่เขาทำเสมือนไม่ได้ยินใดๆในขณะที่มุมปากของเขาหยักยิ้มขึ้นมาเล็กน้อยเขาไม่ใส่ใจส่งพลังปราณสัมผัสรับรู้ออกไปตรวจจับรอบๆในกลุ่มเหล่านั้นแต่พาหลันลิงเอ๋อไปที่ห้องโถงเพื่อรายงานการเข้าร่วมของพวกเขาจากนั้นก็ไปที่มุมหนึ่งเพื่อรอคอย เสียงระฆังยังคงดังกังวานอยู่ในขณะที่จำนวนของเหล่าผู้บำเพ็ญรุ่นเยาว์ที่บินมาจากยอดเขาต่างๆก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆวันนี้เป็นงานชุมนุมครั้งใหญ่ที่สำนักตู้เซียนจัดขึ้นในทุกๆห้าปีเพื่อให้บรรดาศิษย์ออกไปเผชิญกับโลกภายนอกอันเป็นการให้พวกเขาได้ปรับปรุงการฝึกบำเพ็ญและเพิ่มพูนการหยั่งรู้ในเต่าของพวกเขา ศิษย์ทุกคนของสำนักสามารถสมัครเข้าร่วมกิจกรรมเช่นนี้ได้ตามต้องการยิ่งไปกว่านั้นมันยังมีจุดหมายปลายทางให้เลือกได้มากถึงสิบสองแห่งซึ่งเหมาะสำหรับศิษย์ในระดับขอบเขตพลังต่างๆกันไป โดยปกติแล้วสำนักตู้เซียนจะรับสมัครศิษย์ใหม่จำนวนมากในทุกๆสองร้อยปีนั่นย่อมหมายความว่าแต่ละรุ่นจะมีเวลาต่างกันสองร้อยปี กล่าวกันว่าศิษย์ที่ก้าวหน้ารวดเร็วที่สุดในบรรดาศิษย์รุ่นนี้อยู่ในระดับคืนกลับอนัตตาขั้นหกแล้วเขาได้ตามทันพวกลุ่มเก่าอีกหลายคนที่ใช้เวลาฝึกบำเพ็ญมานับพันปีทว่ามีศักยภาพเพียงแค่ปานกลางเท่านั้น ขอบเขตหลอมรวมปราณสร้างปราณวิญญาณเทพขึ้นกลับอนัตตาและขึ้นกลับเต่าวิถีนี่คือสี่ขอบเขตก่อนที่จะกลายเป็นเซียนพวกเขายังกำหนดความแข็งแกร่งและวิชาเวทของตัวเองเช่นเดียวกับขีดจำกัดสูงสุดขององค์การฝึกบำเพ็ญรวมถึงวิถีแห่งเซียนหลังจากกลายเป็นเซียนแล้ว หลันลิงเอ๋อเพิ่งเข้าร่วมสำนักมาได้เมื่อสิบปีก่อน แม้ผู้ที่นางกราบเป็นอาจารย์จะเป็นผู้ที่ไม่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในสำนักมากนักและยังไม่ได้ทะยานขึ้นสู่เซียน แต่ถึงกระนั้นนางก็ยังสามารถบรรลุไปถึงขอบเขตหลอมรวมปราณขั้นแปดได้ ซึ่งแน่นอนว่านางย่อมได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก บัดนี้ทั้งสองศิษย์พี่ศิษย์น้อง หลี่ฉางโซ่วและหลันหลิงเอ๋อต่างก็กำลังนั่งอยู่ภายใต้ร่มเงาของต้นไม้โดยอยู่ห่างกันสามชื่ออ ในขณะนั้นก็มีผู้คนหลายคนต่างพากันมองดูพวกเขา ส่วนใหญ่ล้วนคิดกันว่าความสัมพันธ์ระหว่างศิษย์พี่ศิษย์น้องทั้งสองนั้นไม่น่าจะดีเท่าใดนัก หลานหลิงเอ๋อหักกิ่งหลิวแล้วหมุนมันไปมาระหว่างนิ้วของนางเบาๆความจริงแล้วนางอยากจะเอื้อนเอ่ยออกมาหลายครั้ง แต่ก็ยังเหนี่ยวรั้งตนเองเอาไว้ทุกครั้งเช่นกัน มีสามด้านในปฏิญญาต้าเต่าของพวกเขา อย่างแรกก็คือพวกเขาจะต้องรักษาระยะห่างกันสามชื่ออเมื่ออยู่ต่อหน้าคนภายนอก อย่างที่สองคือห้ามสนทนากันต่อหน้าคนภายนอกหากการสนทนานั้นไม่มีความหมายใดๆ ศิษย์พี่ท่านจะไปที่ใดหรือเจ้าคะ ลองเดาดูสิ หอนอยแน่ท่านไม่บอกข้าเลยข้าถามท่านมาหลายวันแล้ว ลิงเอ๋อบ่นกระปอดกระแปดเบาๆจากนั้นนางก็ยังพึมพำกับตัวเองเสียงแผ่วว่า แต่ไม่ว่าอย่างไรข้าก็จะติดตามท่านไปทุกที่ที่ท่านไป ข้าอยากจะไปดูอยู่ใกล้ๆท่าน หลี่ฉางโซ่วแย้มยิ้มอย่างไม่ใส่ใจ ขณะที่เขาเผยริมฝีปากขึ้นเล็กน้อย เขาก็กล่าวกับหลานหลิงเอ๋อโดยผ่านการส่งข้อความเสียงเข้าไปในหูของนางโดยตรง ศิษย์น้องหญิงบัดนี้เจ้าเป็นผู้บำเพ็ญที่ประสบความสำเร็จเพียงเล็กน้อยในขอบเขตหลอมรวมปราณ ถึงเวลาแล้วที่เจ้าต้องเรียนรู้ที่จะเผชิญกับปัญหาด้วยตัวเอง หลานหลิงเอ๋อกล่าวโต้แย้งอย่างชอบธรรมว่า แต่ท่านอาจารย์สั่งให้ข้าคอยจับตาดูท่าน อาจารย์บอกว่าอย่าปล่อยให้ศิษย์พี่ออกไปสร้างปัญหา และเสียชื่อเสียงของยอดเขาหยกน้อยของเรา หลี่ฉางโซ่วเพียงยิ้มออกมาเล็กน้อยและไม่เอ่ยตอบโต้อันใดอีก หลังจากที่ระฆังดังหกครั้งก็มีเงาร่างพุ่งออกมาจากห้องโถงของหอไปฝาน แล้วศิษย์ผู้บำเพ็ญทั้งหมดราวกว่าหกสิบคนก็ยืนเรียงกันอยู่ในอากาศ พวกเขาล้วนแตกต่างกันบางคนมีเส้นผมสีขาวและมีรอยเหี่ยวย่น บางคนก็ยังดูเยาว์วัยดุจมีอายุราว ยี่สิบแปด ปี อย่างไรก็ตามพวกเขาส่วนใหญ่ต่างก็ดูเป็นผู้ใหญ่และดูมั่นคง พวกเขาทั้ง หกสิบสาม คนดูเหมือนแต่ละคนจะแผ่พุ่งลมปราณออกมาเล็กน้อย บัดนี้ด้านหน้าของหอไปฝานเงียบกริบในขณะที่มีแสงแห่งเซียนสาดประกายออกไปทั่วท้องนภา นี่คือบรรดาเซียนผู้เป็นอมตะจากยอดเขาต่างๆ พวกเขาล้วนมีหน้าที่รับผิดชอบดูแลความปลอดภัยในระหว่างงานชุมนุมใหญ่ครั้งนี้ เมื่อได้ยินเสียงกระเรียนกู่ร้องพร้อมกับร่างกระเรียนขาวหงอนแดงปรากฏออกมาจากหมู่เมฆาและมีชายชราร่างผอมบางนั่งขัดสมาธิอยู่บนลำตัวของมัน หากมองชายชราผู้นี้ใกล้ๆก็จะเห็นว่ามีเมฆมงคลจางๆอยู่ทางด้านหลังของเขาและมีบงกชสีเขียวครามสองดอกลอยขนาบอยู่ด้านข้างการปรากฏกายของเขาดูไม่ธรรมดาแม้เขาจะไม่แผ่กลิ่นอายลมปราณใดๆออกมาแม้แต่น้อยทว่าผู้คนรอบข้างต่างก็สัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่ของเขา นี่คือปรมาจารย์จ้งอวิรองเจ้าสำนักตู้เซียนว่ากันว่าเขาเป็นปรมาจารย์ระดับเซียนเทียนอยู่ในสิบอันดับสูงสุดของผู้บำเพ็ญแห่งสำนักตู้เซียน ปรมาจารย์จ้งอวี่ไม่ได้กล่าวสุนทรพจน์นาน เปลือกตาของเขารีลงกึ่งหนึ่ง ทันใดนั้นเขาก็อ้าปากส่งเสียงดังกึกก้องสะท้อนไปทั่วทั้งยอดเขาหลัก พวกเจ้าทุกคนต้องจำกฎของสำนักเมื่อออกไปเผชิญโลกภายนอกในครั้งนี้เอาไว้ให้ดี จงส่งเสริมและปกป้องชื่อเสียงของสำนัก ห้ามทำเรื่องอัปยศที่ทำให้สำนักของเราต้องอับอาย มีสถานที่ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางทั้งหมด สิบสอง แห่งในระหว่างงานชุมนุมครั้งนี้ เมื่อไม่นานมานี้มีรายงานว่ามีหลายสำนักตามชายฝั่งทะเลบุรพาถูกปีศาจโจมตี ข้าจึงหวังว่าพวกเจ้าจะสามารถเอาชนะปีศาจเหล่านี้และปกป้องเต่ารวมถึงสหายร่วมเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเรา ผู้อาวุโสเกิดข้าขอส่งมอบภารกิจต่อให้พวกเจ้า เริ่มภารกิจได้ณบัดนี้ ทันทีที่กล่าวจบปรมาจารย์จ้งอวี่ก็บินจากไปพร้อมกับกระเรียน เขาไม่ได้อยู่นานเกินจำเป็นในขณะนั้นบรรดาศิษย์ทั้งหลายต่างก็โค้งคารวะเพื่อแสดงความเคารพขณะที่เขาจากไป จากนั้นก็มีผู้อาวุโสคนหนึ่งที่กำลังยืนอยู่หน้าหอซึ่งทำการคารวะเมื่อน้อมรับคำสั่งต่อ และทันทีหลังจากนั้นเขาก็ตะโกนก้องออกมาว่าบรรดาผู้ที่จะมุ่งหน้าไปยังชายฝั่งทะเลบุรพาเพื่อเข่นฆ่าปีศาจจงออกมายืนทางด้านซ้ายสุดอย่างน้อยพวกเจ้าต้องอยู่ในขอบเขตหลอมรวมปราณขั้นหก และผู้ที่มุ่งหน้าไปที่นั่นจะได้รับรางวัลตามจำนวนปีศาจที่พวกเจ้าสังหารได้ บรรดาศิษย์ที่อยู่ด้านล่างเริ่มเคลื่อนไหวอย่างกระทันหัน มีศิษย์เกือบครึ่งมุ่งหน้าไปทางด้านซ้ายตรงหน้าหอ แล้วทันใดนั้นพื้นที่ตรงนั้นก็มีจำนวนคนคึกคักหนาแน่นขึ้นมาทันที นี่คือการฝึกฝนปกติเพื่อให้ศิษย์สั่งสมประสบการณ์แต่ละอย่าง ในบรรดาจุดหมายปลายทางทั้ง สิบสอง แห่ง หนึ่งในนั้นจะต้องมีอันตรายและความยากค่อนข้างน้อยกว่า ทว่าก็ให้รางวัลมากมายเช่นกัน หลานลิงเอ๋อหันศีรษะไปจ้องมองศิษย์พี่ของนางและพบว่าขาของเขาไม่ขยับแต่อย่างใด อันที่จริงแล้วนี่ไม่ใช่เป้าหมายที่ศิษย์พี่คาดหวังจะไปเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ ศิษย์น้องหญิงเวลานี้ฐานพลังของเจ้ายังค่อนข้างต่ำ เช่นนั้นก็ควรไปกับคนส่วนใหญ่ หลี่ฉางโซ่วพยายามเกลี้ยกล่อมนางผ่านการส่งข้อความเสียงในขณะที่หลานลิงเอ๋ออยากยิ้มมุมปากของนางเล็กน้อยและยังคงนิ่งอยู่กับศิษย์พี่ของนาง พวกเขาฟังผู้อาวุโสเกิดที่ยังคงตะโกนต่อไปว่าผู้ที่คิดจะมุ่งหน้าไปยังเขตแดนอาคเนย์ของดินแดนเทวมัชชิมาเพื่อไล่เข่นฆ่าปีศาจต่างๆจงก้าวไปรออยู่ทางด้านขวาพวกเจ้าที่เลือกภารกิจนี้จะต้องมีฐานพลังอย่างน้อยที่ขอบเขตหลอมรวมปราณขั้นแปด คราวนี้บรรดาศิษย์นับสิบต่างเคลื่อนไหวพวกเขาทุกคนล้วนมีฐานพลังที่ค่อนข้างสูงซึ่งทั้งหมดล้วนอยู่ในขอบเขตสร้างปราณวิญญาณเทพ และด้วยวิธีเช่นนี้ท่ามกลางเสียงตะโกนสั่งอย่างต่อเนื่องของผู้อาวุโสเกอร์บรรดาศิษย์ที่เลือกจุดหมายปลายทางแต่ละคนต่างก็ได้ย้ายไปรอในพื้นที่ตามที่กำหนดเอาไว้ จากนั้นผู้อาวุโสเกอร์ก็ประกาศจุดหมายปลายทางเพิ่มเติมซึ่งจำเป็นต้องมีระดับฐานพลังขั้นต่ำที่สูงขึ้นเมื่อถึงเวลาที่ผู้อาวุโสเกิดประกาศออกมาว่าฐานพลังขั้นต่ำคือขอบเขตสร้างปราณวิญญาณเทพขั้นสองเวลานั้นหลันลิงเอ๋อก็หันไปมองศิษย์พี่ของนางอย่างไม่พอใจ ฐานพลังของนางคือขอบเขตสร้างปราณวิญญาณเทพขั้นสอง ศิษย์พี่เจ้าคะท่านคิดจะไปที่ใด หลี่ฉางโซ่วยังคงแย้มยิ้มโดยไม่เอ่ยตอบสักคำ ในไม่ช้าก็เหลือเพียง ยี่สิบสาม คนที่ยังคงยืนอยู่ที่เดิมโดยไม่เคลื่อนย้ายในขณะที่เหลือเพียงจุดหมายสองแห่งที่ยังไม่ได้ประกาศออกมา ในบรรดา ยี่สิบสาม คนเหล่านี้นอกเหนือจากคู่ศิษย์พี่ศิษย์น้องที่อยู่ตรงมุมแล้ว ที่เหลือก็เป็นเหล่าอัจฉริยะระดับต้นกล้าอมตะจากยอดเขาต่างๆคนเหล่านี้ล้วนได้รับการคัดเลือกจากบรรดาศิษย์ในรุ่นนี้ทั้งหมดซึ่งพวกเขาต่างได้รับการดูแลเป็นพิเศษและฝึกบำเพ็ญอย่างเข้มข้น นอกจากนี้พวกเขาทั้งหมดยังเป็นศิษย์อันดับต้นๆในบรรดาศิษย์ทั้งหมด แล้วจู่ๆผู้อาวุโสเกิดก็เหลือบมองไปทางหลานลิงเอ๋อแล้วตะโกนออกมาว่าผู้ที่คิดจะมุ่งหน้าไปยังเกาะหลินอวินในทะเลบุรพาให้เข้าไปรออยู่ภายในห้องโถงพวกเจ้าจะต้องครองฐานพลังอยู่ที่ขั้นเก้าขอบเขตสร้างปราณวิญญาณเทพเป็นอย่างน้อย ในบรรดา ยี่สิบ คนที่เหลือเหล่านี้มี สิบเจ็ด คนที่เคลื่อนไหวไปพร้อมเพรียงกันพวกเขาทุกคนล้วนแผ่กลิ่นอายลมปราณของตัวเองออกมาซึ่งทั้งหมดล้วนอยู่ในขั้นที่สองหรือสามของขอบเขตคืนกลับอนัตตา มีเสียงร้องอุทานด้วยความชื่นชมมากมายอยู่โดยรอบในขณะที่ศิษย์ทั้ง สิบเจ็ด คนนั้นได้บินเข้าไปในหออย่างรวดเร็ว ในขณะนี้เหลือเพียงหกคนเท่านั้นที่ยังคงอยู่ในตำแหน่งเดิมบรรดาศิษย์ทุกคนล้วนหันไปมองหญิงสาวผู้หนึ่งที่สวมชุดกระโปรงเทพธิดาสีแดงเพลิงและสะพายกระบี่ขนาดใหญ่เอาไว้ที่ด้านหลังของนางอย่างรวดเร็ว หญิงสาวผู้นั้นหลับตาลงขณะที่ยังคงนิ่งอยู่ในตำแหน่งเดิมของนางดุจเทพธิดาที่มาจากต่างโลกดังเซียนจากเก้าสวรรค์ชั้นฟ้าซึ่งดูเหมือนจะมีคำพูดไม่กี่คำล่องลอยอยู่รอบกายนางว่าจงอยู่ให้ห่างๆข้า นางเป็นหนึ่งในบรรดาศิษย์รุ่นใหม่ของสำนักตู้เซียนที่โด่งดังที่สุดเพราะไม่เพียงแต่นางจะมีรูปโฉมงดงามอย่างเป็นธรรมชาติเท่านั้นแต่นางยังมีรูปกายสุดแสนเลิศล้ำไร้ที่ติทั้งยังมีศักยภาพในการฝึกบำเพ็ญอย่างน่าทึ่งและในขณะนั้นนางก็แผ่กลิ่นอายลมปราณของนางออกมาเพื่อแสดงให้เห็นว่านางอยู่ในขอบเขตคืนกลับอนัตตาขั้นสี่ นางเข้าร่วมสำนักมานานกว่า หกสิบ ปีแล้วศักยภาพในการฝึกฝนเชกเช่นนางย่อมล้ำค่าอย่างยิ่งในสำนักตู้เซียนนางยังได้กราบปรมาจารย์ยอดเขาพิชิตสวรรค์เป็นอาจารย์มาตั้งแต่ต้นอีกด้วย โยชินเสวียนอย่าต้องการไปดินแดนเทวอุดรด้วยหรือไม่เลว ที่ตรงมุมห้องหลี่ฉางโซ่วเผยรอยยิ้มบางออกมาการเดินทางพร้อมด้วยตัวดึงดูดตาเช่นนี้จะทำให้เขาได้รับความสนใจน้อยลง หลานลิงเอ๋อที่อยู่ข้างๆก็สุดจมูกอยู่สองสามอึดใจทันใดนั้นนางก็ได้กลิ่นแปลกๆที่ไม่คุ้นเคย ดวงตาของนางพลันหันไปมองรอยยิ้มของหลี่ฉางโซ่วและในเวลาเดียวกันนั้นนางก็เห็นหญิงสาวในชุดกระโปรงเทพธิดาสีแดงเพลิงขยับไหวไปมา แน่นอนว่าย่อมมีบางอย่าง จากนั้นนางก็ได้ยินการสนทนาเบาๆเล็กน้อยบางอย่างท่ามกลางเหล่าฝูงชนนั้น ศิษย์พี่หญิงเสวียนอย่าคิดจะไปเก็บสมุนไพรจากดินแดนเทวอุดรหรือ ศิษย์พี่หญิงเสวียนอย่ากำลังจะไปยังดินแดนเทวอุดรดูเหมือนว่าศิษย์พี่หยวนชิงจะมุ่งหน้าไปที่นั่นเช่นกัน คาดไม่ถึงหรืออย่างไรที่ศิษย์พี่หยวนชิงยังไม่ขยับเพราะเขากำลังรอให้ศิษย์พี่หญิงเสวียนอย่าตัดสินใจและเคลื่อนไหวอยู่ จงระวังคำพูดและใจของเจ้าเอาไว้อย่าได้ไปล่วงเกินสองอัจฉริยะที่มาจากยอดเขาพิชิตสวรรค์เหล่านี้ ในอากาศเวลานี้ผู้อาวุโสเกิดขมวดคิ้วและมองดูคู่ศิษย์พี่ศิษย์น้องหลี่ฉางโซ่วและหลันหลิงเอ๋อก่อนจะค่อยๆส่ายศีรษะเล็กน้อยและยังคงตะโกนเสียงดังต่อไปว่าผู้ที่คิดจะมุ่งหน้าไปยังป่าสมบัติโกลาหลในเขตแดนอาคเนย์แห่งดินแดนเทวอุดรให้เข้าไปรอในห้องโถงขอบอกก่อนว่าที่นั่นอันตรายมากบรรดาศิษย์ก็มักจะได้รับบาดเจ็บภายในพวกเจ้าต้องมีฐานพลังอยู่ที่ขั้นเก้าขอบเขตสร้างปราณวิญญาณเทพ ทันใดนั้นหญิงสาวในชุดสีแดงเพลิงก็พลันลืมตาขึ้นดวงตาหงของนางดูแจ่มชัดจากนั้นนางก็ล่องลอยเข้าไปในห้องโถงเบาๆชุดกระโปรงของนางพลิ้วไหวไปตามสายลมราวกับดอกไม้ไฟที่เบ่งบานตระการตา และที่ด้านหลังของนางก็ตามมาด้วยผู้บำเพ็ญเยาว์วัยผู้หนึ่งที่ดูอ่อนโยน นุ่มนวลและสูงส่งในช่วงเวลานั้นเขาแผ่กลิ่นอายลมปราณออกมาซึ่งอยู่ที่ขั้นห้าขอบเขตคืนกลับอนัตตา ดวงตาของเขายังคงจับจ้องไปยังร่างสีแดงเพลิงที่อยู่ตรงหน้า เขาย่อมหาใช่ผู้ใดไม่นี่คือศิษย์พี่หยวนชิงอย่างแน่นอน ฉับพลันนั้นหลี่ฉางโซ่วก็ก้าวไปในห้องโถงพร้อมๆกันและในเมื่อบัดนี้มีทั้งโยชินเสวียนยาและหยวนชิงเป็นที่ดึงดูดความสนใจจากฝูงชน ดังนั้นในเวลานี้จึงไม่มีผู้ใดสังเกตเห็นเขาซึ่งทำให้เขาสบายใจอย่างยิ่ง ทว่าเมื่อเขาก้าวไปได้เพียงสองก้าวฉับพลันนั้นความเย็นเยือกที่ไม่อาจอธิบายได้ก็คืบคลานมายังกระดูกสันหลังของเขา ขณะนี้มีดวงตาที่เต็มไปด้วยความขุ่นเคืองคู่หนึ่งมองตามร่างของเขาไปราวกับเงา ศิษย์พี่เหตุใดจู่ๆท่านจึงคิดที่จะไปยังดินแดนเทวอุดรเจ้าคะ หลี่ฉางโซ่วสัมผัสได้ถึงลมหนาวที่พัดผ่านด้านหลังของเขา ทันใดนั้นเขาก็หยุดลงแล้วหันศีรษะไปกล่าวตอบหลิงเอ๋อด้วยน้ำเสียงต่ำแต่หนักแน่นว่าข้าจะไปเก็บสมุนไพร ศิษย์พี่เจ้าคะ สมุนไพรที่บ้านพักของเรายังไม่พอสำหรับศิษย์พี่หรือเจ้าคะ ท่าน ยอดเขาหยกน้อยหลิงเอ๋อบัดนั้นพลันมีเสียงตะโกนดังขึ้นในอากาศ ผู้อาวุโสเกิดขมวดคิ้วพลางเอ่ยถามศิษย์พี่ศิษย์น้องทั้งคู่นี้ว่า พวกเจ้ายังประสงค์จะเข้าร่วมกิจกรรมในการออกไปหาประสบการณ์นอกสำนักครั้งนี้หรือไม่ เจ้าค่ะเข้าร่วมเจ้าค่ะ หลันหลิงเอ๋อรีบเงยหน้าขึ้นตอบ ครั้นเมื่อรู้สึกได้ว่าสายตาของทุกคนกำลังจับจ้องนางอยู่ ทันใดนั้นใบหน้างดงามของนางจึงขึ้นสีเล็กน้อย เห็นได้ชัดว่าสีหน้าท่าทีเย็นชาของนางเมื่อไม่กี่อึดใจก่อนนั้น พลันเปลี่ยนเป็นดูอบอุ่นอย่างมากราวกับว่ามันเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติ หลานหลิงเอ๋อรีบกล่าวออกมาอย่างรวดเร็วว่าทำให้ท่านผู้อาวุโสต้องเป็นกังวลแล้ว ฐานพลังของศิษย์ยังต่ำนักดังนั้นจึงยังไม่อาจตัดสินใจได้ แต่ยามนี้ข้าตัดสินใจที่จะติดตามศิษย์พี่ทั้งชายหญิงของข้าไปยังชายฝั่งทะเลบุรพาเจ้าค่ะ ผู้อาวุโสเกิดพยักหน้าพร้อมเผยรอยยิ้มเมตตาอ่อนโยนพลางกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงอบอุ่นว่า เช่นนั้นไปแล้วก็รีบกลับมาจงอย่ารอช้าได้เวลาออกเดินทางแล้ว เจ้าค่ะ หลานลิงเอ๋อแอบถอนหายใจอย่างโล่งอกก่อนจะหันไปมองศิษย์พี่ของนาง ทว่าเขากลับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเสียแล้ว จริงๆเลย เหตุใดเขาถึงต้องไปในที่อันตรายเช่นนี้ด้วยนะ นางเม้มริมฝีปากพลางกล่าวกระซิบว่า เขาไม่แม้แต่จะบอกให้ข้าดูแลตัวเองด้วยซ้ำ คือดูแลตัวเองดีๆด้วยนะศิษย์พี่หน้าเหม็น และเมื่อนางหันกลับมาสีหน้าท่าทีของหลานหลิงเอ๋อก็กลับคืนสู่ปกติขณะที่เดินไปยังเหล่าฝูงชนที่อยู่ห่างออกไป ภายในห้องโถงบัดนี้มีดวงตามากกว่าสิบคู่จับจ้องมายังหลี่ฉางโซ่วซึ่งยืนอยู่ตรงมุมห้อง พวกเขาส่วนใหญ่ยังเต็มไปด้วยความสงสัย พวกเขาไม่รู้ว่าบุรุษผู้นี้เป็นผู้ใด ขณะนั้นหลี่ฉางโซ่วก็แผ่กลิ่นอายลมปราณของเขาออกมาเบาๆ นั่นคือขอบเขตสร้างปราณวิญญาณเทพขั้นเก้าซึ่งนับได้ว่าเป็นศิษย์ที่อยู่ในระดับปานกลางท่ามกลางบรรดาศิษย์รุ่นนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์ช่องมาฟังนิยาย Chanel ด้วยนะครับ